จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันแล้วสำหรับพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ
ค่ะ คำนี้ได้ยินบ่อยนะพี่เนาะ อยู่เพื่อลูก
อืม
อยู่เพื่อลูก
ค่ะ
จนหลายครั้งต้องถามกันว่าอยู่เพื่อลูกจริงๆ หรือลูกอาจจะเป็นข้ออ้างบางอย่างที่ทำให้เรายังไปไหนจากเขาไม่ได้
ค่ะ หรืออยู่เพื่อลูกเนี่ยถามลูกหรือยัง ว่าลูกอยากจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะ
ค่ะ คำถามแรกเลยมาแล้วน้องใหม่ หนูหยิบ iPad แฟนมาดูซีรีส์ค่ะ กดไปกดมาแจ็คพอตแตก เห็นว่าเขามีเฟซอีกอันหนึ่ง เอาไว้แชทกับผู้หญิงโดยเฉพาะ ไม่มีเรา ไม่มีคนในครอบครัว ไม่มีเพื่อนเขา เป็นเพื่อนในเฟซเลย เห็นทั้งแชท ทั้งรูป โอบผู้หญิงจับหน้าอกกัน ดูแล้ว น่าจะเป็นผู้หญิงขายบริการ จับหน้าอกผู้หญิงคนนั้นด้วย เห็นแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะ ปลุกเขาขึ้นมาถามว่ามันคืออะไร เขาก็โมโหกลบเกลื่อน อ้างแต่ว่ารูปนานแล้ว และพวกแชทเขาบอกคุยเล่นเฉยๆ ซึ่งหนูน่ะไม่เชื่ออยู่แล้ว ใจตอนนั้นบอกให้เลิกกับมันแล้วค่ะ แล้วก็พาลูกไปหาที่อยู่ใหม่ โทรปรึกษาแม่ แต่แม่บอกว่าให้ทนอยู่ไปเพื่อลูก งานการก็ยังไม่มีทำ ที่อยู่ใหม่ก็ยังไม่มี จะพาลูกไปลำบากทำไม ตอนนี้ลูกห้าเดือนค่ะ เอ่อ หนูเลยทนอยู่แบบไม่เหลือความรักต่อมันแล้ว <laughs> น้องใช้คำว่ามันตลอด แต่เข้ามาคุกเข่าขอโทษนะคะ
<laughs> ค่ะ
ลบเฟซให้ดูเลย แต่หนูหมดความเชื่อใจแล้วค่ะพี่ พี่ว่าหนูทำถูกแล้วใช่ไหม ทนอยู่ไปเพื่อลูกก่อน ถ้ามีงานทำมีเงินสักหน่อยจะเลิกกับมันค่ะ แล้วจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
อืม ค่ะ ก็ต้องบอกกันนะน้องใหม่ว่า ผู้หญิงแต่ละคนก็คงให้ความรู้สึกหรือความสำคัญกับเรื่องแบบนี้ที่แตกต่างกันไป
อืม ค่ะ
บางคนน่ะแบบไม่ได้เลยพี่อ้อยเนาะแบบเห็นปุ๊บแบบทันทีฉันต้องตัดทันทีเลยแต่บางคนนั้นก็อาจจะยังมีความรักอยู่มากพอที่จะแบบอ่ะขอโทษให้อภัย
ใช่ ตัดเลย ค่ะ อืม
แล้วลองเริ่มต้นกันใหม่ดู
ค่ะ
นะคะ ซึ่งพี่ก็เข้าใจว่าน้องใหม่จะต้องเป็นประเภทแบบว่าไม่ไม่ไหวแล้วทนไม่ได้
อืม ใช
ซึ่ง่ อันนี้จริงๆแล้วน้องใหม่ไม่ผิดเนาะแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะมีความอ่อนไหวกับเรื่องราวเหล่านี้ที่ต่างกันไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าในกรณีแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเอาจริงๆแล้วตอนนี้ยังไปเลยทันทีไม่ได้
ไม่ได้
ด้วยข้อจำกัดหรือความจำเป็นทางเศรษฐกิจอะไรแล้วแต่เราอาจจะไม่สามารถที่จะดูแลลูกดูแลตัวเองได้ในในเวลานี้
อืม
เนอะพี่ก็เลยอยากจะให้แบบอ่ะไหนๆก็จะต้องอยู่แล้ว ลองใช้เวลาดูอีกนิดนึงก็ได้นะน้องใหม่ ยังไม่ต้องรีบร้อนว่าจะต้องแบบลุกขึ้นแบบตัดโพะเลยในวันนี้หรือแบบฉันไม่ได้แล้วฉันต้องไปอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงเราก็ยังไปไม่ได้อยู่ดีแหละ เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องอยู่ไหนลองอยู่แบบเปิดใจนิดนึง
อืม
ลองทำใจหน่อยนึง แล้วลองดูไปเรื่อยๆสิคะ
ค่ะ
คนเรามันจะเห็นได้ไม่ยากเนอะ ความตั้งใจจริงในการที่จะแก้ไข ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
กับคนที่แบบยังไงยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้เนี่ย เชื่อเหอะใช้เวลาแป๊บนึงเดี๋ยวดูเดี๋ยวก็รู้
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ลองใช้เวลาอีกสักนิดนึง แต่ในขณะเดียวกันนั้น การที่เรามี plan สำหรับตัวเองก็ดีนะคะ เตรียมเอาไว้อย่างที่บอกว่า อืม เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะไปแตะจุดไหน
อืม
การที่เราได้เจอสิ่งนี้ครั้งหนึ่ง เราก็ไม่รู้จริงๆว่าในที่สุดแล้วคนที่เรารักนั้น วันนี้เขาเปลี่ยนไปขนาดไหนยังไง เหมือนการที่เรามีการเตรียมพร้อมไว้เสมอ
ค่ะ
มีทางออกสำหรับตัวเอง มีทางเลือกสำหรับตัวเอง เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วแหละ
ค่ะ ระยะเวลาตอนนี้นอกเหนือจากการที่ อ่ะ ลองดูซิ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีครอบครัวที่อยู่ตรงนี้ ไม่มีเขาอยู่ในชีวิต บ้านยังไง อย่างที่คุณแม่หนูบอกแหละ เฮ้ย มีบ้านหรือยัง เฮ้ย เราเริ่มต้นหางานได้หรือเปล่า คือต่อให้อนาคตอาจจะไม่ได้เลิกกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นโบนัสของน้อง อีกอันนึงถ้าจะอยู่เพื่อลูก จงอยู่อย่างมีความสุขบ้างตามสมควรนะคะ อย่าอยู่แบบทนทุกข์ทรมาน อยู่แบบที่คอยกระแนะกระแหนกันตลอดเวลา อ๋อใช่สิ ฉันมันไม่สวยแบบผู้หญิงคนนั้นไง หรืออะไรก็ตามที ถ้าอย่างนั้นนะคะ อยู่กับไม่อยู่อ่ะ คุณค่าเท่ากันเลย เพราะมันทุกข์ทรมาน ถ้าจะอยู่จงเปิดตัวและเปิดใจว่า อ่ะ ลองสักตั้ง ฉันใช้ความอดทนให้เต็มที่ ถ้าวันหนึ่งเธอยังกลับไปเป็นแบบนั้นอีก ฉันจะไม่มีข้อกังขาใดๆกับตัวเองละ เพราะฉันก็อดทนมาเต็มที่แล้วนะ ลูกห้าเดือนค่ะ แน่นอนเด็กโตขึ้นทุกวัน และอย่าคิดว่าลูกไม่รับรู้ บางทีบรรยากาศในบ้าน บรรยากาศแห่งความเครียด บรรยากาศแห่งการที่เราส่งพลังลบให้แก่กันและกัน มีผลกระทบต่อลูกแน่นอน ถ้าจะอยู่ต่อ จงอยู่อย่างพอจะมีความสุขในเงื่อนไขของเรา อย่าอยู่แบบทนทุกข์ทรมาน เพราะมันจะเป็นการบั่นทอนทั้งตัวหนูเอง ทั้งตัวลูก หรือแม้แต่บั่นทอนฝ่ายสามีด้วยนะคะ
ค่ะเอาจริงๆแล้วคนเราเด้อน้อง มีอยู่สองประเด็นเองแหละ ไม่อยู่ต่อก็พอแค่นี้ <laughs> นะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงจุดไหนก็ตามแต่นั้นเนี่ย
ค่ะ
อยากให้น้องแบบตั้งสติดีๆ แล้วก็ค่อยๆคิดดีๆนะคะ
ค่ะ
น้องนายค่ะ น้องนายบอกว่าตอนนี้ผมกับแฟนแยกกันอยู่ เนื่องจากเขาพยายามหาเรื่องให้ผมผิด
อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูรำคาญตาไปหมด ผมกับเขามีลูกกันหนึ่งคน แต่พอเราทะเลาะกันหนักขึ้น เขาก็ไล่ผมออกจากบ้าน เราก็ห่างกันไปประมาณสี่เดือน เขาบล็อกผมทุกทางแต่ผมก็ยังมีติดต่อลูกไปอยู่ พอลูกอยู่กับเขา ผมก็คอยทักไปหาลูก โทรคุยกันตลอด พอผ่านไปได้หกเดือน แฟนผมติดต่อกลับมาบอกว่าขอโทษ ขอโอกาสอีกครั้ง เขาผิดไปแล้ว จะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นและปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเอง ผมสับสนไปหมดเลยครับ ใจหนึ่งก็นึกถึงลูก ผมเองไม่ได้เจอลูกเลย ผมรักลูกมาก ไม่อยากให้เขารู้สึกขาด แต่ผมก็วิ่งตามแฟนมาตลอด ผมเหนื่อย ผมมีคำถามในหัวว่า ทำไมเขาไม่เห็นค่าผมตอนที่ผมเริ่มอยู่คนเดียวได้แล้ว ผมไม่รู้ว่าต้องวางตัวยังไง ตัดสินใจยังไง ถ้ากลับไปเป็นครอบครัว ผมรู้เลยว่าลูกต้องดีใจมากแน่นอน แต่ถ้าผมกับเขาต่อกันไม่ติดอีกครั้ง
อืม
แล้วต้องแยกกันอีก ก็กลัวจะทำให้ลูกมีแผลในใจมากไปกว่านี้ อยากจะขอคำแนะนำจากพี่ๆ
อืม
ตอนนี้จุดประสงค์หลักคงไม่ใช่ความรักระหว่างผมกับแฟน แต่ยึดลูกเป็นหลักแล้ว ผมควรตัดสินใจยังไงดี
อืม ถ้าวันหนึ่งน้องนายคิดกับตัวเองได้ว่า ยังไงก็ตามผมอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วล่ะ ก็ไม่มีอะไรจะเสียนี่นา ถ้าเกิดว่าน้องบอกว่าน้องรักลูกมาก และถ้าเกิดการกลับไปในครั้งนี้ ไม่แน่เขาอาจจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็ได้นะ น้องนาย คือถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาจะยอมลองพยายามปรับตัวอีกครั้ง แล้วถ้าเกิดว่าน้องกลับไปแล้วเขาทำได้ดีกว่าเดิม ก็ไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้ครอบครัวที่อบอุ่นขึ้นมา พร้อมกับการที่น้องตั้งเป้าประสงค์ของน้องว่าลูกคงมีความสุขมาก และตอนนี้ความสุขของลูกเป็นอันดับหนึ่ง ลองดูได้นะพี่อ้อยว่าไม่มีอะไรจะเสีย และถ้าบังเอิญว่ากลับไป เขายังคงทำให้ความสัมพันธ์ในบ้าน ยังคงอึดอัด ยังคงเหน็ดเหนื่อยกับการประคองกันต่อ ก็จบ มันไม่เกี่ยวกับแผลไม่แผลค่ะ มันเกี่ยวกับว่า เอ๊ะ เรามีการสื่อสารกันยังไง มีคนเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้ เมื่อเดินหน้าต่อไปไม่ได้ในฐานะสามีภรรยา แต่เขายังเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกที่ยังให้ความอบอุ่นกับลูกได้แบบไม่มีใครขาด
อืม
ก็มีนะอืม
ค่ะ พี่ว่ามันเป็นสองเรื่องน้องนาย
ค่ะ
อันนึงคือเรื่องที่จะลองเสี่ยงดูอีกสักครั้งไหม
ค่ะ
พี่ว่ามันก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันนะพี่อ้อยใช่ไหมคะคือถ้าสมมติว่าวันนี้อืมตัดสินใจว่าไม่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็แค่เนี้ยก็อยู่อย่างนี้ไปแต่ถ้าลองเสี่ยงดูอีกทีก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่แน่ไงจากที่แบบว่าไม่ได้เลยร้อยมันก็อาจจะเป็นห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันแต่กับอีกเรื่องนึงอะค่ะเรื่องลูกเนาะถึงแม้ว่าการที่เราต้องเลิกกันไปกับแม่ของลูกแต่เราก็ยังเป็นพ่ออยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราคงจะต้องหาวิธีการถ้าสมมุติว่าต้องแยกจากกันจริงๆวิธีการในการที่เราต้องคุยกันยังไงอะที่จะทำเพื่อลูก
อืม
อาจจะต้องคุยกับแฟนให้เข้าใจว่าเฮ้ยถึงวันนี้เราจะเลิกกันแล้วแต่เราก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกอยู่นะมีครอบครัวเยอะนะคะที่เขายังสามารถแบ่งกันเลี้ยงลูกได้
ใช่
ให้มาเจอลูกได้บางทีก็แบ่งกันใช้วันเป็นการแบ่งก็ได้บางคนบอกว่าอยู่กับแม่จันทร์ถึงศุกร์อยู่กับพ่อเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะมีวิธีบริหารจัดการหรือแม้แต่บางคู่เขาก็เปิดโอกาสว่าอืมจะมาหาลูกเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
อันนี้แปลว่าเห็นแก่ลูกจริงๆซึ่งพี่ว่าสำคัญกว่าก็คือน้องนายต้องคุยกับแฟนให้เข้าใจว่าเราสองคนไม่ว่าเราจะกลับมาดีกันได้หรือไม่ได้ก็ตามเรายังเป็นพ่อเป็นแม่ที่จะต้องจับมือกันเพื่อทำสิ่งใดๆก็ตามเพื่อลูกด้วยกันอยู่น้องนายจะบอกว่าผมรักลูกผมอยากทำเพื่อลูกคนเดียวไม่ได้เราเป็นพ่อเป็นแม่ต้องทำด้วยกันทั้งสองคนก็ต้องคุยกับแฟนด้วยให้เขาเข้าใจในสิ่งนี้ด้วยอันนี้พูดเผื่อไว้ในกรณีที่กลับมาแล้วไม่สำเร็จนะคะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องแบบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอ่ะอยู่ด้วยกันไม่ได้แปลว่าต้องแยกกันไปแล้วเขาต้องเอาลูกไปแล้วเราก็จะไม่ได้ลูกมาแล้วเราก็จะไม่ไปเจอลูกอีกไม่มีโอกาสได้พบลูกอีกอะไรเงี้ยพี่ว่าอันนั้นมันแบบมันแบบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเกินไปบางทีมันอาจจะมีวิธีแบบอื่นเพราะเรื่องราวแบบเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะที่เราสามารถจะค่อยๆคุยกันหรือค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ และคำว่ายึดลูกเป็นหลัก ขอให้ยึดความสุขของลูกเป็นหลักนะคะ มีคนเยอะมาก พยายามจะอยู่กันให้ครบๆ จบกันด้วยการทะเลาะกันเสียงดังลั่นทุกวัน อันนั้นต่อให้อยู่ครบลูกก็ไม่อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ ออมสินค่ะ ออมสินถามว่า อ่า หนูอยากเลิกกับแฟนค่ะ
ค่ะ
อยู่กันมา สิบสาม ปีละ จดทะเบียนกันมีลูกสองคน
อืม
เด็กๆรักพ่อเขามาก แต่สาเหตุที่หนูทนไม่ไหวคือ เขาติดเหล้าและเห็นแก่ตัวมาก ถ้าหากเขาเมา เขาจะไม่รู้ตัว ชวนหนูทะเลาะและปากไม่ดี แต่หนูก็ยังตัดไม่ขาดสักที ประเด็นหลักเลยคือลูกๆ อีกส่วนคือความผูกพัน หนักสุดที่หนูเจอคือ ตอนแม่เขาลดคว่ำ เขายังเลือกออกไปเมาโดยไม่คิด้จะโทรถามอาการแม่สักนิดจนแม่เขาเสียไป
โอ
เขายืมเงินที่บ้านหนูไปเกือบแสน ที่บ้านก็ให้ยืมนะคะ ยืมไปจัดงานศพแม่เขา แล้วก็ปิดหนี้ให้ เขาคิดไม่ได้เลยค่ะพี่ เวลาหนูด่าหรือสอนเขามากๆก็ทะเลาะกัน เขาจะพูดว่า นี่ขนาดแม่เขาเตือนเขายังไม่เชื่อเลย แล้วทำไมเขาต้องฟังใคร โห ดูปิดทางที่จะแบบ
อืม
ทำตัวให้ดีขึ้นจริงๆเนาะ แถมยังเปิดขวดเหล้ากระดกโชว์หนูกับลูกด้วย พอเจอหลายๆครั้งเข้า มันบั่นทอนจิตใจหนูค่ะ สะสมมาตลอดหลายๆปี หนูมองไม่เห็นอนาคตอะไรเลย จะทำยังไงดีคะพี่ หากบอกลูกไปตรงๆว่าพ่อกับแม่อยู่กันไม่ได้แล้ว ลูกจะเสียใจไหมคะ
อืม พี่ว่าลูกเสียใจอ่ะเป็นเรื่องที่ต้องเสียใจอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
เวลาที่พ่อกับแม่แยกทางกัน เหตุผลของผู้ใหญ่ บางทีเด็กๆก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นความเสียใจเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
แต่
ค่ะ
ลองคิดอีกมุมนะคะ น้องออมสิน วันนี้ลูกเสียใจ แต่วันหนึ่งลูกโตขึ้น ลูกก็จะค่อยๆเข้าใจ
อืม ค่ะ
ถ้าลูกมีแม่ที่รักเขาและดูแลเขาเป็นอย่างดี เด็กก็จะสามารถเติบโตมาในความรักของแม่ได้ แต่ถ้าน้องออมสินบอกว่า อืม อยู่เพื่อลูกค่ะพี่ อยู่เพื่อลูก แต่ทุกวันนี้น้องออมสินลองดูสิคะว่าลูกเห็นอะไรบ้าง
อืม
เห็นพ่อซึ่งกระดกเหล้าโชว์
อืม
เห็นพ่อซึ่งพูดจาแบบนี้
อืม ค่ะ
เห็นพ่อซึ่งมีทัศนคติหรือการใช้ชีวิตแบบนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา เพราะพี่ก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีวันไหนที่เกิดมีปาฏิหาริย์อะไรที่ทำให้เขาลุกขึ้นแบบเข้าใจและลุกขึ้นปรับเนื้อปรับตัวเป็นคนที่เป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีขึ้นมาได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า ลูกของเราลูกของน้องออมสินกับเขาจะต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไปอีกยาวนานแค่ไหนก็ไม่รู้ และในทุกๆวันค่ะออมสินเราไม่รู้จริงๆว่าเราได้ฝังความรู้สึกอะไรลงไปในจิตใจของลูกบ้าง พี่ว่าแบบนี้น่ากลัวกว่านะ
ใช่
น่ากลัวกว่าการที่ลูกเสียใจวันนี้เพราะพ่อกับแม่แยกกันตั้งเยอะ
อืม
มันออมสินต้องคิดดีๆว่าตอนนี้น้องกำลัง ใช้ลูกเป็นข้ออ้างเพราะน้องยังไม่อยากจะไปหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะพี่ยังมองไม่เห็นเลยว่าการอยู่แบบนี้มันดีต่อลูกตรงไหนต่อให้ลูกรักพ่อขนาดไหนแต่ความรู้สึกที่มันเสื่อมศรัทธาเสื่อมไปทุกวันทุกวันความรู้สึกที่ลูกมีกับพ่อ
อืม
โอ้โหมันจะทำให้ น้องคะอนาคตมันน่ากลัวกว่านี้มากนะถ้าเกิดเขาไปฝังอะไรแล้วไปจดจำอะไร
อืม ใช่
มีหลายคนค่ะที่ออกมาแล้วกลายเป็นแบบทำตัวแบบพ่อไปเลยก็มีประชดชีวิตไปเลยก็มีหรือทำอะไรที่น่ากลัวไปอีกตั้งหลายอย่างก็มีถ้าโชคดีลูกของน้องอาจจะเข้าใจได้คิดได้และเป็นเด็กดี ซึ่งแต่มันก็เสี่ยงมากจริงๆอันนี้เหรอที่เรากำลังบอกว่าเรากำลังทำเพื่อลูก
ใช่ ค่ะ
เรากำลังบังคับให้ลูกเสี่ยงเพื่อเราหรือเปล่า
ค่ะ หรือแม้แต่นะคะ ในความเป็นสามีภรรยา น้องออมสินไม่ได้สร้างเงื่อนไขอะไรให้สามีเลย ต่อให้น้องเล่าให้พี่อ้อยพี่ฉอดฟังเยอะแยะมากมายว่า โอ้โห ดูแต่ละประโยคที่หนูเล่าสิ
อืมเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนั้น
ใช่ ดูเหมือนไม่มีข้อดีเลยอะค่ะ แต่ที่สุดแล้วน้องก็ยังอยู่ที่เดิม น้องก็ยังสามารถที่จะ อ่ะ ก็เดินหน้าต่อไปก็อยู่เพื่อลูกไง เขายิ่งรู้สึกเลยว่าเขาไม่เห็นจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไร เพราะดูเหมือนน้องก็ถูกบังคับไกลๆให้ยอมรับได้ในสิ่งที่เขาเป็น ทะเลาะทะเลาะกัน อ่ะ ก็ยังอยู่ในบ้าน ทะเลาะทะเลาะกัน อ่ะ ก็ใช้วิธีการอดทน เพราะฉะนั้นการอดทนเวลาใช้กับคนเห็นแก่ตัว ยากที่เขาจะเห็นแก่เรา จะมีอะไรล่ะคะที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาแล้วบอก เฮ้ยไม่ได้แล้วว่า ตายละ แล้วทำยังไงอ่ะ ตอนนี้ลูกเมียไม่อยู่ในบ้านอ่ะ เขาไม่อยากอยู่กับคนเมาอีกแล้วอ่ะ เขาต้องหันมาปรับเปลี่ยนตัวเองบ้างสิ แต่ตอนนี้ไม่ ทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิม ทะเลาะกันเสร็จปั๊บ อีกฝ่ายหนึ่งอดทน เพราะฉะนั้นเขาเลยกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว และก็เคยตัวไปเรื่อยๆ อันนี้คือส่วนหนึ่ง อะไรจะเข้าฝันทำให้เขาตื่นขึ้นมาเป็นคุณพ่อที่ดีในวันหนึ่งคะ ในเมื่อทุกอย่างในบ้านยังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะ นะคะ ลองคิดดูแล้วกันนะออมสินนะ นอกจากประเด็นที่พี่ฉอดบอก คือการคิดถึงหัวใจลูกว่าลูกเห็นภาพอะไรแบบเนี้ย เขาจะเลียนแบบไหม เขาจะได้รับการปลูกฝังอะไรบ้างในการดำเนินชีวิต อันต่อมาคือ พอน้องไม่สร้างเงื่อนไข อีกฝ่ายเลยรู้สึกว่าก็ไม่เห็นต้องเปลี่ยนอะไร เพราะทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะน้องส้มโอค่ะส้มโอบอกว่าตอนนี้หนูอายุสามสิบเจ็ดมีแฟนแล้วก็มีลูกสองคนคบกันมาสิบเอ็ดปีแล้วตอนนี้เขาเริ่มแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นแล้วหนูจับได้ถามเขาว่าเขาจะคุยกับผู้หญิงคนนั้นหรือจะเลือกครอบครัวเขาก็ตอบไม่ได้
อ
วันนี้หืนูถามเขาตรงๆอีกรอบถามด้วยความใจเย็นและใช้เหตุและผลเขาบอกว่าใจหนึ่งก็อยากไปอีกใจหนึ่งก็ห่วงลูก
ม
หนูเลยถามเขาว่าไม่อยากอยู่กับหนูแล้วใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ที่ทนอยู่ตอนนี้เพราะลูกหนูถามเขาว่าหนูไม่ดีตรงไหนหนูก็ว่าหนูได้ทำหน้าที่ของแม่และเมียที่ดีขนาดหนูเป็นแม่ค้าขายของในตลาดหนูยังตื่นตีสี่มาเตรียมข้าวให้ทุกคนในบ้านเตรียมเสื้อผ้าให้ลูกแล้วก็วิ่งไปตั้งแผงขายของพอเจ็ดโมงก็กลับมารับลูกไปส่งโรงเรียนช่วงเย็นไปรับลูกแล้วก็กลับมาเก็บแผงขายของส่วนแฟนหนูทำงานหาเงินเท่านั้นในส่วนของการดูแลลูกหนูกล้าพูดได้เลยว่าเป็นหนูทั้งหมดก็เลยงงค่ะพี่ว่าเขามองหนูไม่ดีตรงไหนพอถามจี้ไปแบบนี้เขาก็อารมณ์เสียแล้วก็บอกว่าในเมื่อไม่ได้รักแล้วก็อยู่แบบนี้เป็นพ่อแม่ของลูกเท่านั้นแต่ละคนต่างก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้อย่างอิสระเขาพูดเหมือนกับว่าแฟร์ๆทั้งสองฝ่ายแต่หนูมีลูกสองคนและไม่เคยคิดจะมีคนใหม่พี่อ้อยพี่ฉอดว่าหนูควรทำยังไงดีคะจะอยู่แบบนี้ไปหรือยังไงดีหนูไม่รู้จะปรึกษาใครรบกวนพี่ๆด้วย
ค่ะ น้องต้องแยกให้ออกก่อนนะ ระหว่างหนูทำผิดตรงไหนคะ หนูก็ทำดีทุกสิ่งทุกอย่าง คือบางทีไม่ได้ผิดตรงไหน แต่ตอนนี้น้องไม่ได้ตรงใจเขาแล้วนะคะ และบางทีนะส้มโอ การพยายามยื้อคนที่ไม่มีใจให้อยู่กันต่อไปแบบเนี้ย คนที่ทุกข์ทรมานที่สุดก็คือเรา เขาบอกว่าอยู่เพื่อลูก เขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าวันนี้ความรักในฐานะของสามีภรรยาไม่มีแล้วนะ เขาอยากให้เราอยู่ตรงนั้น เพราะว่าดำรงสถานะของความเป็นแม่ของลูก แต่วันนี้ส้มโอกำลังรักเขามากกว่าที่เขารักเรา ส้มโอเลยพยายามจะยื้อทุกสิ่งทุกอย่างว่าทำไมอะคะ หนูไม่ได้อยากมีคนอื่นนะ แต่ในที่สุดเราเลือกฝ่ายเดียวไม่ได้อะค่ะ เรื่องของความรักหรือเรื่องของการเป็นคนในครอบครัว ต่างคนต่างเลือก เราเลือกเขา เขาเลือกเรา แต่ตอนนี้น้องเลือกเขาแต่เขาไม่เลือกเราแล้ว อาจจะต้องยอมรับความจริงก่อน แล้วลองดูซิว่าถ้าในการยอมรับความจริงข้อนี้ เราจะดำรงชีวิตของเราต่อไปยังไง อยู่แบบที่เขาบอกเลย อยู่เป็นพ่อของลูกแม่ของลูก ก็ต้องเลิกเอาหัวใจไปผูกไว้ที่เขา ไม่อย่างนั้นน้องก็ทนทุกข์ทรมาน แล้วก็ถามตัวเองเสมอว่าหนูผิดตรงไหน แต่ถ้าบังเอิญรู้สึกว่าพี่คะอยู่ในบ้านเดียวกัน หนูไม่ไหวจริงๆอ่ะ หนูรู้สึกว่าตอนนี้มันยิ่งเห็นยิ่งเป็นทุกข์ ก็ต้องแยกย้ายไปมีความสุขไกลๆ สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นข้อดีเลยคือ หนูยังทำมาหากินได้ และดูแลลูกได้ด้วยตัวของเราเอง
ค่ะนั่นแหละคือข้อดีที่สุดแหละเนาะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองและดูแลลูกและสามารถที่จะทำได้พี่ว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ส้มโอมีแล้วนะคะที่ต้องคิดเลยต่อไปอีกก็คือสมมุติว่าวันนี้เราบอกว่าอ่ะเงื่อนไขคือเราจะอยู่แบบนี้อยู่เป็นพ่อเป็นแม่ให้ลูกแต่ต่างคนต่างมีอิสระนะส้มโอก็ต้องนึกไปถึงวันที่เขาจริงจังกับใครสักคนหนึ่งเพราะเขาก็พูดชัดเจนแล้วเนอะว่าก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้อย่างอิสระ
อืม อืม ค่ะ
นั้นเขาก็เปิดโอกาสให้กับตัวเขาเองแล้ววันวันหนึ่งถ้าเขาเจอใครสักคนที่เขาคิดจริงจังด้วยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นส้มโอจะอยู่ไปถึงวันนั้นและทนไหวหรือเปล่าแล้วพอถึงวันนั้นแล้วเราจะอยู่ตรงไหนยังไง มันจะยิ่งหนักหนากว่าวันนี้อีกหลายๆเท่านะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเห็นด้วยกับพี่อ้อยค่ะที่ว่า ก่อนอื่นเลยพี่รู้ว่ามันเจ็บปวดแต่ส้มโอต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อนว่า
อืม
วันนี้ไม่ว่าหนูจะดีสักแค่ไหนมันเป็นคนละเรื่องกันถ้าผู้ชายคนหนึ่งไม่ได้รักเราแล้วต่อให้เราดีขนาดไหนเขาก็ไม่ได้รักเรา
ใช่ ค่ะ
นะคะหรือแม้ว่าหนูไม่ได้อยากมีคนใหม่ก็ใช่ค่ะแต่เขาไม่ได้สนใจไงเพราะเขาอยากมีคนใหม่เห็นไหมคะว่าสิ่งใดๆก็ตามที่ส้มโอกำลังคิดอยู่วันนี้ มันไม่ได้สามารถที่จะไปตรงกับสิ่งใดๆที่เขาคิดอยู่เลยมันไม่ตรงกันแค่นั้นเองตอนนี้เราคิดไม่ตรงกับเขา เราไม่อยากมีคนใหม่แต่เขาอยากมีไง
อืม
เรายังเป็นแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดีแต่เขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วไงอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งใดๆก็ตามที่ส้มโอกำลังคิดอยู่ตอนนี้มันเลยไม่มีประโยชน์ คิดไปก็แค่นั้นเสียใจไปก็แค่นั้นเพราะสิ่งสำคัญคือส้มโอยังไม่ได้ยอมรับความจริงก่อนแต่ถ้ายอมรับความจริงได้แล้วตั้งสติให้ดีและคิดต่อค่ะว่าเราจะทำยังไงดีกับความจริงที่มันปรากฏอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะคะ
อืม ค่ะ และที่สำคัญคือถ้าโหมดเสียใจเริ่มผ่านไป โหมดสติต้องมานะคะ ต่างคนต่างมีคนของตัวเองได้อย่างอิสระ อันนี้แหละค่ะ แล้วคิดถึงหัวใจลูกไหม วันหนึ่งพ่อพาผู้หญิงที่ไหนไม่รู้มาอยู่ในบ้าน อ่ะแม่มีคนใหม่พาผู้ชายที่ไหนก็ตามมาวนเวียนอยู่ในบ้าน อันนี้แหละค่ะ ความทุกข์ของลูกจะเกิด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสติต้องคุยกับเขาอย่างชัดเจนว่า โอเค ฉันยอมรับแล้วนะว่าตอนนี้เธออาจจะไม่ได้รักฉันเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างจะไปมีอะไรกับใครก็ได้ เงื่อนไขแค่ไหนเช่นต้องไม่พาเข้าบ้าน เพราะถ้าเกิดจะอยู่เพื่อลูกดูแลหัวใจลูกต้องดูแลไปถึงความรู้สึกของลูกจริงๆนะไม่ใช่แค่ว่าก็อยู่กันครบๆไปเดินไปเดินมาแต่ทุกคนคุยกับแฟนแชทกับคนนั้นแชทกับคนนี้อันนี้ก็ไม่ไม่ได้แปลว่าเราทำเพื่อหัวใจลูกจริงๆนะคะน้องโยค่ะหนูได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วมาประมาณสี่เดือนเขาบอกว่าพี่ยังไม่ได้อยากขาดนะเพราะว่าลูกรับไม่ได้ที่พ่อแม่จะเลิกกันเขาพูดเขาอธิบายให้ความหวังหนูมากหนูยอมรับว่าหลงเขามากและจริงใจกับเขาจริงๆค่ะ status ของเขาตอนที่คุยกับหนูคือเขาแยกบ้านกันอยู่กับภรรยาและลูกเขาทะเลาะกับภรรยาบ่อยและไม่ให้ลูกเขาเห็นเวลาเขาทะเลาะกันอยู่มาวันหนึ่งลูกต้องมาอยู่กับเขาเพราะลูกเขาย้ายโรงเรียนซึ่งที่พักของเขาใกล้โรงเรียนลูกมากก็เลยรับลูกมาอยู่ด้วยแรกๆทุกอย่างก็ปกติหลังๆเขาเริ่มเปลี่ยนไปค่ะไม่โทรหาหนูไม่รับโทรศัพท์หนูไม่อธิบายอะไรเลยจนวันหนึ่งมีคนส่งข้อความมาว่าหนูร่านให้เลิกติดต่อกับพ่อเขาไม่อย่างนั้นเขาจะประจานหนูให้คนอื่นฟังหนูคาดว่าเป็นลูกของเขาแน่ๆแต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรรอดูท่าทีของเขาแต่เขากลับเงียบเหมือนไม่มีอะไรจนทนไม่ได้ค่ะเลยถามไปว่ารู้ไหมว่ามีคนส่งข้อความมาด่าหนูให้เลิกยุ่งกับพ่อเขาได้แล้วเขาบอกว่าเขารู้แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาแคร์ลูกมากทำเอาหนูอึ้งเลยค่ะเขาขอให้หนูอดทนไปก่อนจนกว่าลูกจะเข้าใจแต่หนูไม่รู้เลยว่าหนูต้องอดทนไปถึงเมื่อไหร่ตอนนี้หนูเครียดมากทำอะไรไม่ถูกพอจะถอยกลับมาอยู่คนเดียวเขาก็ขอโอกาสขอเวลาพอจะเดินหน้าก็ติดเรื่องลูกของเขาทั้งที่ความสัมพันธ์นี้เขาเป็นคนเริ่มด้วยซ้ำล่าสุดลูกเขาโทรไปที่ทำงานของหนูบอกชื่อนามสกุลหนูกับโอเปอเรเตอร์พร้อมฝากข้อความว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ควรมีหน้าที่การงานที่ดี เพราะไม่มีจิตสำนึกยับยั้งแย่งผัวชาวบ้านทำให้พ่อแม่ลูกต้องแยกกันจนหัวหน้าหนูเรียกไปคุยและในออฟฟิศเริ่มซุบซิบนินทาหนูหนูต้องขอลาพักร้อนเพราะทนสายตาของเพื่อนร่วมงานไม่ได้หนูควรจะเดินต่อยังไงดีอะคะถ้าเขายังแคร์ลูกของเขามากขนาดนี้
อืมค่ะ ความจริงก็คือว่า เวลาที่ผู้หญิงคนหนึ่งไปรักกับผู้ชายซึ่งมีครอบครัวแล้วหรือมีลูกติดนะคะ
อืม ค่ะ
แปลว่า โอ้โหมัน มันต้องมีอะไรอีกหลายอย่างมากนะพี่อ้อย
ที่ต้องรับมือ
ที่จะต้องเจอและต้องรับมือนะคะ
ใช่
เราก็เลยต้องยอมรับความจริงในข้อนี้ก่อน
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือเขายังไม่ได้หย่าขาด
ค่ะ
เนาะแล้วด้วยปัญหาเรื่องลูกหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็ตาม เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ค่ะเขายังไม่ได้มีอิสระเสรีเต็มที่ในการที่เขาจะมารักกับเรา
ใช่ ค่ะ
สิ่งนั้นก็คือทำให้น้องโยต้องทำใจก่อนว่า เราจะต่อสู้ไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสู้กับอะไร
ค่ะ
เพราะไม่ใช่เรื่องของเราเลยจริงๆนะ
ใช่
ปัญหานั้นไม่ใช่ปัญหาของโยเลยแต่โยต้องมารับผลมันเป็นเรื่องของเขาหมดนั้นวันนี้ค่ะถ้าจะไปต่อพี่บอกว่าอย่าเพิ่งไปเลย
ปัญหาเขาหมด อืม
เพราะไปต่อไม่ได้หรอก
อืม
ยังไปต่อไม่ได้นะคะแต่ถ้าบอกว่าอ่ะพอหยุดขึ้นมาเขาก็จะมาขอโอกาสขอเวลา
ค่ะ อืม
อืมแต่พี่ว่ายังไงน้องก็ต้องหยุดอะ <laughs> ต้องหยุดก่อนหยุดแล้วก็อยู่เฉยๆก่อนและปล่อยให้เขาไปจัดการเรื่องของเขาให้จบให้เสร็จ
ใช่ ค่ะ อืม
เนาะเพราะฉะนั้น ปัญหาใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ปัญหาคือปัญหาของเขาค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องหยุดแล้วเราก็ต้องรอดูว่า แล้วเขาจะจัดการยังไงกับปัญหาของเขา
อืม
คำว่ารอดูแปลว่าถอยออกมานะคะ ห่างๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาตัวเข้าไปปุ๊บ เท่ากับเราเอาตัวเข้าไปอยู่ในปัญหาของเขาทันทีเลยแล้วดูซิผลที่มันเกิดขึ้น
ใช่ ค่ะ
เราก็ต้องมารับผิดชอบกับปัญหาใดๆ อันที่ไม่ได้เกี่ยว จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาของเราเลย เนาะ พี่ก็เลยรู้สึกว่ายังไงก็ต้องถอยออกมา
อืม
แล้วลองดู แต่ในขณะเดียวกันในการลองดูนั้นก็ต้องทำใจไปเลยนะคะว่า สิ่งใดๆนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หนูคิดก็ได้ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังก็ได้
ค่ะ ค่ะ อีกอันหนึ่งค่ะโย สิ่งที่อยากให้น้องมองเห็นคือ น้องเห็นไหมคะว่าผู้ชายซึ่งเป็นคนกลางได้ปกป้องหนูตรงไหนบ้าง พี่กลับรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่นั้นเลย คือที่เราไปรักคนมีเจ้าของต่อให้น้องจะเถียงแทบตายว่าพี่คะเขาแยกบ้านกันแล้วแล้วเขาทะเลาะกันบ่อยมาก แต่สิ่งที่ลูกสาวของเขามาทำลายชื่อเสียงของเรา หนูเถียงไม่ได้เลยนะสักประโยคนึง เห็นป่ะ เพราะถ้าเกิดว่าหนูเถียงหรือหนูปกป้องตัวเองซะหน่อยอ่าไม่แน่นะ คนอื่นอาจจะไม่มอง อย่างที่ลูกสาวเขามาเที่ยวไปโทรบอกคนนั้นคนนี้ในที่ทำงานเราแบบนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้พอหนูเถียงไม่ได้ หนูใช้วิธีการลาพักร้อน มันยิ่งทำให้รู้สึกเลยว่า หนูเป็นไปอย่างที่เขาพูดจริงๆ และฝ่ายชายก็ไม่เคยจะปกป้องหัวใจหนู ยังไม่ต้องไปนับหรอกค่ะว่าเขาเลือกลูกเขานะคะ เขาให้ความสำคัญกับลูกเขามาก เอาแค่ว่าความเป็นแฟนกันระหว่างเรากับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ยังทำหน้าที่แฟนได้ไม่ดีเลย เฮ้ยเธอต้องทนหน่อยทนหน่อย พี่ก็ถามคำถามเดียวกับที่หนูถามมาแหละ ทนถึงเมื่อไหร่ เพราะลูกเขาก็เป็นลูกของเขาทั้งชีวิตอะค่ะ และคิดเหรอคะว่าลูกของเขาจะยอมรับเราได้ง่ายๆ
อืม
เราไม่รู้เลยว่าตอนที่เขาอยู่กับบ้านเขา เขาให้ความหวังที่บ้านเขายังไงกันบ้าง หนูเองต่างหากที่มัวแต่เชื่อในสิ่งที่ผู้ชายคนนี้พูดกับหนู สิ่งเดียวที่ผู้ชายอยากได้คือ ครอบครัวเขายังอยู่กันครบ และหนูก็พร้อมจะเป็นของแถมนอกบ้านของเขาวันนี้ถ้าผู้ชายไม่ปกป้องหนู หนูต้องปกป้องตัวเอง เพราะไม่อย่างนั้นแม้แต่งานที่ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจของหนูก็จะไม่อยู่ในมือหนูนะ และคิดดูสิคะมันคุ้มปะล่ะ อ้าว โดนมาหาว่าแย่งสามีชาวบ้าน เออ ปรากฏแย่ง แย่งจริงด้วยแฮะ เพราะหนูก็ยังพูดได้ไม่ชัดเจนว่าเขาเลิกกันแล้ว
ค่ะ และคำว่าแคร์ลูก
อืม
ต้องแคร์กันตลอดชีวิตอะค่ะ พ่อลูกอะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวลูกโตแล้วฉันก็ไม่แคร์
จริง
ก็ไม่ใช่
ค่ะ
และลูกเขา ถ้าเกิดลูกเขาเป็นแบบนี้ เขาก็สามารถจะแบบหวงพ่อ หรือทำอะไรใดๆก็ได้
ใช่
แต่อย่างที่พี่อ้อยบอกค่ะ
ค่ะ
ในที่สุดแล้วคนกลาง คือคนที่ต้องบริหารจัดการหรือแก้ไขหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อปกป้องเรา
อืม
แต่ตอนนี้นั้น
ค่ะ
เออ ถ้าจะต้องทนหรือต้องสู้ ต้องให้รู้ก่อนนะน้องว่าสู้กับอะไรหรือทนเพื่ออะไร
อืม
แต่ตอนนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เหมือนผู้ชายก็จะบอกแต่ว่า
ค่ะ ใช่
อืม ทนไปก่อน ทนไปก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะว่า คำถามที่หนูตั้งอะถูกต้องละทนไปถึงเมื่อไหร่และ
ค่ะ
ทนเพื่ออะไรคะแล้วหนูจะได้อะไรกลับมาจริงหรือเปล่า
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ หลายๆคำถามคงจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนที่ฟังพอดแคสต์ของเราอยู่เนาะ การอยู่เพื่อลูก ถามก่อนว่าตกลงเพื่อลูกจริงหรือเพื่อเราแล้วใช้ลูก
วันนี้คำถามดีนะคะพี่อ้อยเพราะว่าได้ได้เห็นจากหลายๆมุม
ค่ะใช่ ใช่ใช่
ทีละมุมเนาะค่ะ
ค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของหลายๆคนนะคะ และเรายังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์ที่ถ้าเกิดว่าสนใจสามารถเข้าไปฟังได้ แต่อันนั้นเนี่ยจะมีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันด้วย พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์ค่ะ เข้าไป search ใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่เรามีอยู่ และ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ เอาละเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ